ลมพัดตึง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  โอ้ยพอไอ้พวกนี้นี่ไม่สงสารคนแก่เลยสวัสดีสวัสดีนักเรียนทุกคนนั่งกันเยอะแยะเลยนะเรามาทำความรู้จักกันหน่อยนะคุณครูชื่อคุณครูสายสมรแต่มาสอนไม่เคยสายครูเกิดที่อิสราเอลไกลไหมล่ะโตที่อียิปต์มาแก่ที่ไทยมาตายที่เอ้ยยังไม่ตาย วันนี้ครูจะมาสอนวิชาสปช รู้จักกันไหมนะสปชเขาเรียกว่าสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตส่วนกพอเขาเรียกการงานพื้นฐานอาชีพทุกคนต้องมีอาชีพนะทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ส่วนอสร มันไม่ใช่อาสาสมัครรบนะแต่เขาเรียกอาสาสมัครรัฐพูดแล้วก็นึกถึงสมัยสาวๆพูดแล้วก็เขินเอาล่ะเอาล่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะวันนี้เป็นวันอะไรรู้ไหมที่มานั่งน่ะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะแต่จะมีสักกี่คนที่รู้ความหมายที่แท้จริงของวันแห่งความสุขนี้อยากรู้ความหมายกันแล้วหรือยังล่ะ ตั้งใจฟังเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง ย้อนไปสมัยของมหาจักรพรรดิซีซ่าร์ออกัสตัส
ทั้งหมดแถวตรง ประกาศประกาศโปรดทราบ ต่อไปนี้เป็นข้อความที่ส่งถึงชาวอิสราเอลทุกคนทั้งบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลจากท่านออกัสตัสซีซ่า ให้ทุกคนรีบไปจดสำมะโนประชากรของตัวเองตามบ้านเกิด ย้ำให้ทุกคนรีบไปจดสำมะโนประชากรของตัวเองตามบ้านเกิด อย่าช้านะ รีบไปรีบไป จบปะยายยายก็ด้วยนะยายมากี่คนแล้วเนี่ย
ยายมาทางบ้าน
ทางบ้านที่ไหนล่ะก็เห็นยายคนเดียววะ
ก็ทางบ้านมียายคนเดียววะ
เอาเฮ้ยรีบไปรีบไป
เป็นไงล่ะทหารในยุคนั้นเหล่พ่อหล่อเท่มากใช่ไหมล่ะอ้าวนั่นนั่นเหล่าโหราจารย์กำลังมาตั้งใจดูกันล่ะ
พวกเราทุกคนคือโหราจารย์ ด้วยว่าพวกเราได้อ่านตำราโหราศาสตร์มาแล้ว มีคำพยากรณ์เล็งถึงพระราชา ผู้ที่จะมาประสูติที่บ้านเบธเลเฮม และเรายังได้เห็นดวงดาวของท่านปรากฏขึ้น เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะได้นมัสการพระราชาองค์นี้
โอ้ยท่าน แต่แผนที่ใน Google Map ที่ท่านแชร์มาเนี่ย มันบอกว่าเราจะถึงเมืองกษัตริย์เฮโรเมื่อไหร่นะข้าเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ ก็พวกท่านบอกว่าอยากจะเดินให้นั่ง BTS มาท่านก็ไม่ยอม
เอาแล้วนะนี่ก็ใกล้ถึงแล้ว นั่นไงท่าน เราเห็นหลังคาเมืองแล้ว
โหใช่จริงๆด้วย งั้นเราไปเฝ้ากษัตริย์เฮโรกันเลยดีกว่า พระกุมารอยู่ที่ใด เอ้าไปไปไป พวกเราไปกันก่อนนะจ๊ะคุณครูลาแล้วจ้า
ไปดีมาดีนะท่านพระเจ้าอวยพร แต่ท่านกษัตริย์เฮโรบอกอะไรท่านอย่าเพิ่งตัดสินใจเชื่อนะท่านไปเถอะเราแค่เตือนท่านไว้ ว่าแต่นักเรียนของฉันยังตั้งใจฟังกันอยู่ไหมเนี่ย ไหนเรียกมาสักหน่อยสิสเตฟานีเอ้ยสเตฟานี
ครับครู
เด็กหญิงรัศมีแขไขอยู่ไหนล่ะอยู่ไหมเนี่ย
อยู่นี่ค่ะคุณครู
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ
เนื้อเรื่องกำลังสนุกเลยเอาต่อสิครับ
นั่นไงนั่นไงเขากำลังมาแล้ว
น้องมาลีจ๋า
พี่เซ
น้องมาลีอยู่ที่ไหน เราชื่อโยเซฟ ต้องขอโทษสาวๆที่อยู่ณที่แห่งนี้ด้วย แม้ท่านจะดูมีเสน่ห์แต่ข้าก็ไม่อาจรักท่านได้ เพราะอะไรนะหรือ เพราะเราได้มั่นหมายกับน้องมาลีอันเป็นที่รักของเราไว้แล้ว
เราชื่อมารีจ้า เป็นคู่หมั้นของพี่เซฟมันอย่างเดียวนะ ย้ำมันอย่างเดียวนะ ย้ำมันอย่างเดียวจ้า พี่เซฟอะนะถึงจมูกจะใหญ่เหมือนโน้ตอุดม ขาจะสั้นเหมือนโก๊ะตี๋แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาคันน้องมารีพูดจริงๆนะ
อ้าว น้องมาลี
อ้าวพี่เซฟ
แน่ใจเหรอจ๊ะว่าเราไม่เห็นกันนะ
แหมพี่ก็แล้ววันนี้ไม่เข้าออฟฟิศเหรอจ๊ะพี่เซฟ
อ๋อ พี่กำลังจะไปนี่แหละ แต่อยากเห็นหน้าน้องมาลีก่อน
แหมพี่เซฟก็น่ารักตลอดเลยนะ
งั้นพี่ไปแล้วนะจ๊ะ
จ้าพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะพี่
จ้า
คุณครูคะคุณครูพี่ตัวกลมๆที่น่ารักน่ารักนั่นแหละค่ะพี่ทูตสวรรค์กาเบี้ยว
ทูตสวรรค์จะมาบอกข่าวดีกับนางมาลีไง
ข้ามีนามว่าทูตสวรรค์กาเบรียล <coughs> นี่เจ้าจะปลื้มปิ่มอะไรขนาดนั้นข้ายืนรอจนปวดปีกไปหมดแล้วเนี่ย
แหมก็พี่แซ่เขา อ้าวเฮ้ยนี่ท่านเป็นใครแล้วท่านเข้ามาในบ้านข้าได้อย่างไร
อย่ากลัวไปเลยข้าคือทูตสวรรค์กาเบรียลเป็นทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดมาแจ้งข่าวดีกับท่าน ในวันนี้ท่านจะตั้งครรภ์ หยุด ไม่ต้องตกใจข้ารู้ว่าเจ้ายังไม่ได้ยินดีกับชายใดแต่ครรภ์ของเจ้าเป็นไปได้ด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเจ้าจงยินดีเถิดมารี ข้าไปก่อนนะ
มาลีตั้งครรภ์หรือ มันเป็นไปได้อย่างไร เรื่องจริงหรือนี่ แล้วเราจะต้องขอมั่นกับเธอไหม
พี่มาลีเขาไม่ได้นอกใจพี่เซฟนี่คะคุณครู
สงสารพี่เซฟจังเลย เมื่อไหร่ทูตกาเบรียลจะมาบอกสักทีแล้วเนี่ย
พวกเธอก็ใจเย็นๆก่อน รอดูกันต่อไป อ่ะ นั่นไง นั่นไง เขากำลังมาแล้ว
จงตื่น ตื่นเถิดโยเซฟ ข้าคือทูตสวรรค์กาเบรียลเป็นทูตสวรรค์สูงสุดขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาแจ้งข่าวดีกับเจ้า เจ้าอย่ากลัวเลยที่จะรับมารีเป็นภรรยาของเจ้าเพราะผู้ที่ซึ่งประสูติในครรภ์ของเธอเป็นด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์เธอจะประสูติบุตรชายท่านจงเรียกนามนั้นว่าเยซู ซึ่งบุตรนี้เป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะให้เกิดมาด้วยความบริสุทธิ์เพื่อเป็นพระผู้ไถ่แก่ชาวโลกรับมารีและดูแลบุตรชายนั้นเป็นอย่างดีซะ เอาละข้าต้องไปแล้วข้าต้องไปแจ้งข่าวดีกับคนเลี้ยงแกะก่อนข้าไปแล้ว
ฮะ ใช่แล้ว เราต้องไปหาน้องมาลี
เอาละเหล่าโหราจารย์สงสัยจะเข้าเฝ้ากษัตริย์เฮโร่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่พวกเราทูลเรื่องดวงดาวราชันกับกษัตริย์เฮโร่ไป ท่านได้ยินที่กษัตริย์เฮโร่รับฟังเหมือนกันหรือไม่ว่า เมื่อเราพบพระกุมารแล้วให้ถ่ายรูปส่งไลน์พร้อมแชร์ location พระกุมารไปให้ท่านด้วย
ใช่ใช่ท่านอยากไปนมัสการพระบุตรด้วยตัวของท่านเองนะ
แต่เราไม่คิดแบบนั้นนะท่าน เมื่อคืนมีทูตสวรรค์มาเตือนเราในฝันไม่ให้กลับไปเฝ้ากษัตริย์เฮโรอีก ข้าว่าต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ อย่าส่งข้อมูลพระกุมารให้กษัตริย์เฮโรเลย เกรงว่าพระกุมารจะเป็นอันตราย
ถ้าเช่นนั้นเข้าเฝ้าพระกุมารเสร็จแล้วเรากลับเมืองกันนะท่าน
ให้มันได้อย่างนี้สิฉลาดจริงๆเลยท่านโหร
แล้วท่านเฮโรดจะจับพระกุมารไปขายเหรอคะ
ยิ่งกว่าขายอีกนะรัศมีแขไข ในพระคัมภีร์เนี่ยบอกไว้ว่าท่านจะประหารชีวิตเลยล่ะ
โอ้ใจร้ายจังเลย
นั่นน่ะสิ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปคะคุณครู
ครูครับครูครับนั่นใครน่ะดูน่ารักเชียว
อ๋อ นั่นคนเลี้ยงแกะจ้า
สวัสดี เราเป็นคนเลี้ยงแกะ
และเราก็เป็นคนกินแกะ เอ้ย ใช่ที่ไหนเล่า เราก็เป็นคนเลี้ยงแกะเหมือนเจ้านั่นแหละ นี่ข้าฝันถึงทูตสวรรค์ท่านน่ะมาบอกข้าว่าจะมีพระกุมารที่เป็นพระผู้ไถ่มาบังเกิดที่หมู่บ้านเราหุยน่าตื่นเต้นจริงๆ
เฮ้ย นี่ตื่นมากเกินไปจนเก็บไปฝันเลยเหรอ หมู่บ้านเล็กๆอย่างเงี้ย จะมีผู้ยิ่งใหญ่ที่ไหนมาบังเกิด เฮ้ย เป็นไปไม่ได้
จริงๆนะ นั่นสิ ดาวประจำรุ่งสุขใสอยู่เหนือทุ่งหญ้าที่เลี้ยงแกะของเราข้าว่าตามดาวดวงนั้นไปกันเถอะ เพื่อเราจะได้พบกับพระกุมาร
ถ้าข้าไปแล้วไม่เจอนะ คืนนี้เจ้าต้องพาแกะไปกินหญ้าแทนข้านะ
ได้ งั้นคืนนี้เราไปกัน Let's go ตอนต่อไปเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะจ๊ะเด็กๆ ระหว่างที่พี่มาลีกับพี่เซฟเนี่ยเดินทางกลับบ้านเกิด มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย
อะไรเหรอคะคุณครู
อดทนหน่อยนะจ๊ะน้องมาลี อีกไม่กี่อึดใจเราก็จะถึงหมู่บ้านเบธเลแฮมแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะพี่เซฟน้องยังไหว น้องเชื่อว่าพระกุมารที่จะมาบังเกิดต้องปลอดภัย พระองค์จะมาเป็นของขวัญล้ำค่าให้แก่ประชาชาติ
ใช่แล้วน้องมาลี ถ้าท่านทูตสวรรค์ไม่มาบอกพี่ด้วยตัวเอง พี่ก็คงจะเข้าใจผิด คิดว่าน้องมาลีนอกใจไปมีคนอื่น พี่ขอโทษนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะพี่เซฟ
นั่นไง ใกล้จะถึงเมืองเบธเลแฮมแล้ว
จ้าพี่เซฟโอ้โอ้โอ้ยพี่เซฟน้องปวดท้องน้องว่าน้องกำลังจะคลอดแล้วแน่ๆเลยทำไงดีพี่เซฟโอ้โอ้
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะน้องมาลี แถวนี้โรงพยาบาลก็ไม่มี โรงแรมก็ไม่มี อดทนหน่อยนะน้องมาลี นั่นไง ตรงนั้นมีคอกเลี้ยงสัตว์
ไปจ้ะพี่เซฟ โอ้โอ้โอ้ย
น้องมาลีพี่ดีใจมากๆเลย ถึงแม้จะคลอดในคอกเลี้ยงสัตว์ แต่เราก็มีความชื่นชมยินดีที่พระองค์ได้มาบังเกิดบนโลกนี้แล้ว
พระองค์ทรงมาบังเกิดเพื่อมาไถ่บาปให้กับเราทุกคน ขอบคุณพระเจ้า
นั่นไง พระกุมารที่มาบังเกิดเพื่อเราทุกคน
โห จริงๆด้วย สาธุการพระเจ้า
โอ้ นี่พระกุมารที่มาบังเกิด เป็นพระผู้ไถ่ให้กับเราใช่ไหมเนี่ย นี่แหละพระราชาที่จะมาปกครองเหนือทุกชาติพันธุ์ไปตลอดนิรันดร์แก้ว
โมทนาพระคุณพระเจ้าที่ประทานพระบุตรนี้เป็นของขวัญให้แก่มนุษยชาติ อาเมน
ถ้าอย่างนั้นเรารีบนำเครื่องบรรณาการมาถวายแก่พระองค์กันเลยดีกว่า เพราะเรารู้แล้วว่านี่คือพระบุตรของพระเจ้า
เย้ ผมชอบมากครับคุณครู ปีหน้าเล่าให้พวกเราฟังมาอีกนะครับ
หนูก็ชอบค่ะ พระเจ้าน่ารักจริงๆเลย ขอบคุณพระองค์ที่ทรงบังเกิดมาเพื่อเรา
ใช่แล้วจ้า คริสต์มาสมีไว้สำหรับทุกคน เพราะว่าพระองค์ทรงรักโลก จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ และนี่ก็คือความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส Merry Christmas นะจ๊ะเด็กๆ
Merry Christmas เย้